นี่คุณแจมเห็นคุณย่าดีกว่าคุณแม่เหรอคะ
แจมรู้ตั้งหากว่าคุณแม่เป็นคนยังไง ถ้าเป็นใคร ชื่อทัน ทันอะไร ทันคนเหรอ ถ้าถอดมาตาไม่สำเร็จ หนูเฉยก็โดนดุกันพอดี
ก็ตั้งแต่ขวัญอยู่ช่องเจ็ดมานะคะ ช่องเจ็ดก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ของขวัญค่ะ ก็เป็นที่ทำพึ่งพิงแล้วก็เป็นที่ที่ให้โอกาสขวัญในการที่ขวัญเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็เลี้ยงดูอบรมบ่มขวัญค่ะจนทำให้ขวัญโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
โอ้ยขอบคุณที่บอกแต่ยังไงก็ดูซ้ำออย
ทัชกา หม่อมฉันจะมีชีวิตเพื่อฝ่าบาทองค์เดียว
อย่ามาหยามเกียรติฉันอีก
ขวัญจะพยายามสร้างผลงานดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมขวัญด้วยนะคะ ขอให้แฟนๆชาวเจ็ดสีทุกๆคนมีความสุขกันมากๆนะคะ สุขภาพใจสดใส สุขภาพกายแข็งแรงค่ะ รวยๆเฮงๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ